ตอนที่103
ทักษะประสานวิญญาณยุทธเสียเย่กับหูเลี่ยนา คงต้านอานุภาพทักษะประสาน7ตำแหน่งเป็นหนึ่งของเราได้แน่ ถ้า5คนที่เหลือทำลายทัพเราได้ คงได้แพ้ขาดลอยแน่
เจียวซานเจ้าคิดว่าอย่างไร
ถ้าอยากชนะศัตรูตอนนี้มี2วิธี 1. ข้าไม่คิดว่าจะเสียพลังจิตหากแสดงกายแท้วิญญาณยุทธอาวุธ แต่อาจโดนคู่ต่อสู้ดักทางได้ อัตราการชนะ1 ต่อ 5
ตรงนี้ห้ามใช้กายแท้วิญญาณยุทธอาวุธ ทักษะประสาน7ตำแหน่งก็เช่นกัน พวกเจ้าต้องจำไว้ เมื่อถูกคู่ต่อสู้รู้ทันทักษะของเราต้องรีบเปลี่ยนทันที มีเพียงการเปลี่ยนแปลงถึงจะต่อกรคู่ต่อสู้ได้และมีโอกาสเอาคืนศัตรู
อีกวิธีหนึ่ง คือทำลายทักษะประสานของสองคนนั้น ทำให้เสียความสามารถในการต่อสู้จากนั้น ค่อยรวมพลังทั้ง7จัดการ5คนที่เหลืออยู่ซะ
ฮะจะมีวิธีทำลายทักษะประสานเหรอ
ทักษะประสานวิญญาณยุทธไม่ใช่ทักษะประสานธรรมดาธรรมดาที่จะเทียบได้ สำเร็จเมื่อไหร่ไม่เพียงมีอานุภาพมากไม่มีข้อบกพร่องด้วย จักรพรรดิวิญญาณสองคนประสานกันประสิทธิภาพการต่อสู้จะสูงประมาณระดับ70
โอ้โห พวกนั้นข้าจัดการเอง แค่ทุกคนชิงจังหวะมาให้ข้าก็พอ ข้าเชื่อว่าข้าทำได้
สื่อไหลเคอร์นี่เพราะเขามาแล้วเพราะเขามาแล้ว
เข้ามาแล้ว ถังซาน
ถังซาน เจ้าคือคนที่เคยชนะข้า ชนะให้ได้ล่ะ
สื่อไลเคอร์จะรอดูนะ
ปีศาจน้อย ขอให้เจ้า ระวังตัวให้มากนะ
อืม
เด็กๆนี่คือสนามสุดท้ายก่อนการจบการศึกษาของพวกเจ้า พูดตามตรง ได้ดูแลอัจฉริยะอย่างพวกเจ้าถือเป็นเกียรติของข้า
อะไรกันเล่า
ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่อาจประคองพวกเจ้าไปได้ตลอด หนทางในอนาคตพวกเจ้าต้องเป็นคนเลือกเอง
ท่านผอ.วางใจได้ที่สัญญาเอาไว้ต้องได้มาแน่
ดำเนินประลองตามแผนการพยายามให้ถึงที่สุดถ้ารู้ว่าทำไม่ได้ก็รักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ก่อน
ค่ะ
เสี่ยวกังพูดถูกแล้ว เมื่อก่อนข้าเคยพูดว่า หากไม่ชนะจะไม่ให้พวกเจ้าจบการศึกษา แต่ตอนนี้ข้าขอพูดว่าที่ต้องการไม่ใช่ชัยชนะไม่ใช่รางวัลแต่พวกเจ้าทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยไม่ว่าแพ้หรือชนะพวกเจ้าก็คือความภูมิใจ ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าคนใดต้องบาดเจ็บล้มตาย
ท่านผอ.วางใจเถอะครับ พวกเราไม่ตายง่ายๆหรอกอีกอย่างยังมีกระดูกวิญญาณ3 ชิ้นที่คนหลงไหลอีกนะครับ
ไปเถอะ
สื่อไหลเคอร์
วันนี้ข้าจะทำให้พวกมันได้เห็น ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงคืออะไร
เฮ้ย
ความต่างชั้นของพลังวิญญาณไม่ใช่เรื่องที่จะข้ามได้ง่ายๆในกลุ่มเราต่อให้วิญญาจารย์ระดับต่ำสุด ก็พอๆกับหัวหน้าทีมของพวกเขา ข้าอยากเห็นจริงๆว่า พวกเขาจะเอาอะไรมาชนะ
จะสั่ง
วางใจเถอะข้าไม่เป็นไร นี่คือใบหลงจือยาบำรุงกำลัง กินเข้าไปจะเพิ่มความเร็วในการรักษากระตุ้นการฟื้นพลังวิญญาณอย่างรวดเร็วขณะเดียวกัน ยังทำให้มีสมาธิ ให้พวกเราอยู่ในสภาวะที่พร้อมรับศึก ส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับพวกเจ้า
อ้าว ต้องชนะ
เชอะ ต้องชนะงั้นเลย เจ้าถังซานนั่นข้าจัดการเอง องค์สังฆราชกับผู้อาวุโสกำลังดูอยู่ การประลองนี้ไม่เพียงต้องชนะ แต่ต้องชนะแบบขาดลอย ห้ามให้โอกาสกับพวกนั้นเด็ดขาด พวกเราคือใคร
ผู้ชนะ พวกเรา มาเพื่อล้มผู้ชนะเลิศ
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
เริ่มประลองโรงเรียนวิทยาจารย์ระดับสูงทั่วราชอาณาจักรรอบชิงชนะเลิศณบัดนี้ เชิญทั้งสองทีมลงสนาม
ดูนั่นสินั่นสิ ว้าว ว้าว
ทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชนะเลิศเข้ารอบตัดสินของเขตการประลองเทียนโตในรอบตัดสินได้ชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งติดต่อกันหลายครั้งพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะยืนอยู่บนสนามนี้ ส่วนโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธเป็นจอมอหังการแห่งสนามรอบชิงชนะเลิศเสมอเสียเย่เยี่ยนหูเลี่ยน่าผู้ได้รับตราอินทนิลที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ขนานนามว่ายุคทองแห่งโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธ วิญญาณยุทธมีดของเสียเย่ประหลาดมากคนทั่วไปกวัดแกว่งไปมาอาจทำร้ายตัวเองได้แต่เขาใช้มันได้อย่างชำนาญทำให้โจมตีพลังของกายแท้วิญญาณยุทธได้หลายเท่าน่ากลัวยิ่งนัก หูเลี่ยน่ะญาณยุทธปีศาจจิ้งจอกชื่อเสียงโด่งดังในนามจิ้งจอกสวรรค์จิ้งจอกสวรรค์ในตำนานมีความสามารถมากมายความแข็งแกร่งและความสามารถของหูเลี่ยน่าจะน่าสนใจมากแค่ไหนต้องคอยชมกันนะครับ
ทีมคู่แข่งอีกคนก็ใช้ไฟ หรือจะเป็นวิญญาณยุทธสัตว์สายไฟเหมือนกับเจ้าอ้วนของเรา
ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก เจ้าแห่งเปลวไฟ ในเมื่อกล้าเรียกตัวเองว่าเจ้าสนามแห่งไฟ ความสามารถอื่นต้องเหนือกว่าบรรดาธาตุไฟอื่นแน่นอน ความสามารถสามคนนี้ไม่ธรรมดา สมเป็นยุคทองของสำนักวิญญาณยุทธ ปีปีตง สมกับเป็นคนที่เจ้าเลือกจริงๆ
ปรมาจารย์สายโจมตีสองคนชุนฉวนเทาหลีข่าย ในการประลองก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้แสดงพลังที่แท้จริงออกมาวันนี้โรงเรียนสื่อไลเคอร์จะทำให้พวกเขาลงมือได้หรือไม่ จางผิงปรมาจารย์สายโจมตีว่องไวสีอีปรมาจารย์สายช่วยเหลือก็ไม่เคยแสดงศักยภาพของพวกเขาออกมาวันนี้จะได้แสดงออกมามินะ
เสี่ยวกัง เจ้าเปลี่ยนรูปแบบทัพจริงด้วย
ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวใครจะได้รับเกียรติยศนั้นขอประกาศโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธปะทะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ การประลองเริ่มได้
ทักษะวิญญาณที่สอง เสน่ห์อาคมจิ้งจอก
ถึงทักษะเสน่ห์อาคมจะดีแค่ไหนก็ต้องผ่านการฟังมองเห็นลิ้มรสได้กลิ่นสัมผัสความรู้สึกความรู้สัมผัสทั้งหก
หูเลี่ยหน้าสำนักวิญญาณยุทธใช้การมองเห็นและการฟังเป็นหลัก
ฉะนั้น พรุ่งนี้เราจะทำแบบนี้
รู้ไว้ ทักษะวิญญาณที่สอง เสน่ห์อาคม ที่แท้ใช้เสน่ห์อาคมต่อกรเหมือนกัน
สมาธิใครดีกว่ากัน คนคนนั้นก็จะได้เปรียบ
เสี่ยว
ถึงแม้เสียวอู่บาดเจ็บ แต่ก็ทำลายการโจมตีของหูเลี่ยนหน้าได้ เสียวอู่เอ๋ย
ไม่เป็นไร
ทักษะวิญญาณที่สี่ ปลายทางแห่งแสงจันทรา
ทักษะวิญญาณยุทธ
ทักษะวิญญาณยุทธ อาคมปีศาจ
อาคมปีศาจ
ทักษะประสานวิญญาณยุทธเสียเย่และหูเล่น่าสามารถกักขังคนและกำจัดความสามารถได้ เสี่ยวซาน จะรับมือได้ไหมนะ
ที่แท้อี้เทียนเหิงรู้ว่าการประลองสนามนั้น ไม่ได้หวังในชัยชนะแต่ยอมเสี่ยงเพื่อบีบให้พวกเขาใช้กระบวนท่าสังหารออกมา
ที่แท้ คนภายนอกไม่มีทางสอดแนมในหมอกแดงได้เลย
แม้แต่เจ้าก็มองไม่เห็นเลย หมอกแดงนั่นน่าประหลาดมากข้าว่ามีแค่คนที่มีพลังวิญญาณและพลังจิตขั้นสูงถึงจะเข้าใจความลับนี้ได้
นั่นก็คือ อาคมปีศาจ
ไม่เคยได้ยินว่ารูปแบบของการประสานวิญญาณยุทธคือรูปแบบคน
การประสานวิญญาณยุทธพวกเขาเมื่อก่อนก็เร็วแบบนี้
นั่นคือทักษะวิญญาจาสายช่วยเหลือทำให้ประสานได้สำเร็จในพริบตา
ทำไมสื่อไลเคอร์ถึงไม่ขัดขวางทักษะประสานวิญญาณยุทธนี้ล่ะ สถานการณ์ในตอนนี้เป็นแผนที่อาจารย์ใหญ่วางไว้อย่างนั้นเหรอ ถ้าหากใช่ ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้